ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้แหม่มจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมที่ดิน หก ไร่นะคะตำบลกำปังอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา เราเข้าซอยตรง อนามัยด่านจากได้เลยนะคะคุณผู้ชมเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะที่เชื่อมต่อกับถนนสุรนารายณ์นะคะ ถนนกว้างขวางมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะมีลูกค้านะคะสนใจเข้าไปชมที่ดินเนื้อที่ หก ไร่ โคกหนองกระเสา ตำบลกำปัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะแหม่มก็เลยให้ลูกค้านะคะไปด้วยกันเลยนะคะ ลูกค้านั่งอยู่ด้านหลังนะคะ เราพาลูกค้าไปชมก่อน ลูกค้าถูกใจหรือไม่ถูกใจยังไงไม่เป็นไรเลยนะคะคุณผู้ชมโอ้โห พี่นัทแบบอยากปลูกบัวหลวงแบบนี้ค่ะ พี่นัทปลูกให้หน่อย สาธุค่ะ ผ่านคุณย่าโมนะคะ ผ่านคุณย่าโมด้วย ตรงไปเลย เขาบอกว่าหมู่บ้านรักษาศีลห้านะคะ เราเข้ามา ทางอนามัยด่านจากถนนเขาดีมากๆนะคะคุณผู้ชมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะ นี่ก็เป็นสระบัวด้านซ้ายมือ แต่แปลกมากเลยบัวเขาอยู่ริมตลิ่ง ตรงกลางไม่มีบัว ยังเป็นถนนคอนกรีตอยู่ ทางไปที่ดินตรงนี้สะดวกที่สุดแล้วนะคะคุณผู้ชมจริงๆที่ดินโคกหนองกระเสาเนี่ยเขาเข้าออกได้หลายเส้นทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านด่านจากบ้านดอน บ้านหลักร้อยนะคะ เข้าออกได้หมดเลย ตอนนี้เรามาทางซอยอนามัยด่านจากก็คืออยู่ใกล้ๆเลยประมาณ สอง กิโลโดยประมาณนะคะคุณผู้ชมบวกลบค่ะ ยังเป็นถนนคอนกรีตอยู่นะคะ และแปลงนี้ข้อดีนะคะก็คืออยู่ใกล้ตัวเมืองโคราช ริมข้างทางเขาก็จะมี เป็นแบบเพื่อนบ้านปลูกบ้านสวนอยู่นะคะ สิ้นสุดถนนคอนกรีตแล้วนี่ค่ะ สิ้นสุดถนนคอนกรีตเราก็จะต่อด้วยถนนหินคลุกนะคะคุณผู้ชม ต่อด้วยถนนหินคลุกนะคะ ตรงไปเรื่อยๆเลย ระยะประมาณ สอง กิโลจากถนนสุรนารายณ์ สอง โลบวกลบนะคะคุณผู้ชมค่ะ สำหรับที่ดินแปลงนี้จะอยู่ใกล้แนวมอเตอร์เวย์ด้วยนะคะ จะอยู่ใกล้แนวมอเตอร์เวย์ ที่จะไปทางขอนแก่นนะคะ ซ้ายขวาตอนนี้เขาก็จะปลูกข้าวปลูกมันสำปะหลังนะคะ นี่ตรงนี้น่าจะเป็นมัน
เราทำเสาเมื่อทำเลย
ทำอะไรคะ เสาอะไรคะ
เสา เสาไอ้เขาเรียกอะไรนะ
เสาอะไรแนวมอเตอร์เวย์หรอ หรือว่ายังไม่ถึง เสาอะไรคะเขาเรียกเสาอะไร
เสาเข็ม
เสาเข็ม นี่ค่ะ เราเลี้ยวมาทางด้านขวามือนะคะคุณผู้ชม ซ้ายมือเป็นมันสำปะหลัง ขวามือก็เป็นมันสำปะหลังตรงขวามือตรงข้ามเนี้ย โอ้ ไม่ใช่มันสำปะหลังค่ะ ข้าวโพดนะคะ เขาปลูกข้าวโพดค่ะ นี่ค่ะ เป็นถนนหินคลุก ไปจนเกือบจะถึงแปลงที่ดินเลยนะคะคุณผู้ชม ไปจนเกือบถึงแปลงที่ดินเลย หกไร่ ตำบลกำปัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา อยู่ใกล้ตัวเมืองโคราชประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลเมตรเท่านั้น แล้วก็นี่ค่ะ แบบมาชอบสวนตรงนี้มากๆเลยนะคะ เราเคยผ่านมาบ่อยแล้ว เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นสวนผสม โอ้โห พี่นะดินเขาดีมากเลย เขามีทุกอย่างเลยที่เป็นสวนผสม มีบ้านน็อก อ่า มีบ้านแบบคล้ายๆน็อกดาวน์ เนี่ยด้านนี้ก็ปลูกข้าวนะคะ ดูสวยจัง พี่นะดูสิอากาศดี เขาปลูกเมื่อกี้แบบเห็นเป็นมะม่วงมะละกอน้อยหนาแบบเยอะไปหมดเลย เนี่ยค่ะจะใช้เป็นถนนหินคลุกแบบนี้เลย แปลงนี้จะถือว่าใกล้ตัวเมืองนครราชสีมานะคะ แล้วก็จะใกล้ถนนวงแหวนด้วย ใกล้ถนนสุรนารายณ์นะคะ แล้วก็จะใกล้ตัวอำเภอโนนไทย พี่นัทไม่ได้ใช้ จี พี เอส เลย ปรบมือ เย้ <laughs> เพราะว่าจำได้แล้ว จำเส้นทางได้แล้วค่ะคุณผู้ชม เราเคยมาแล้ว แล้วเราก็เคยขายที่ดินแบบแปลงใกล้เคียงกันไปแล้วด้วยนะคะ แต่ตอนที่แหม่มพาลูกค้าไปดูแหม่มพาลูกค้าไปทางที่ เอ่อ แฉะกว่านี้นะคะ ก็คือเข้าอีกทางหนึ่ง แต่ว่าถ้าเส้นนี้จะสะดวกกว่าก็คือจะเป็นถนนหินคลุก มีโอกาสที่เขาจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เนี่ยชอบต้นไม้ใหญ่ตรงนี้มากๆเลยนะ ต้นเนี้ยสวยๆเนาะพี่นะเนาะ ไม่รู้ต้นอะไรอ่ะ
แบบ
จ๊ะ อ่า ต้องเอียะมาทางนี้ นี่ ไม่ไปทางหลุม เดี๋ยวติดหล่ม ใช่ เดี๋ยวติดหล่ม
เดี๋ยวดูก่อนนะ
อ่า พี่นัทไปเอาอะไรแบบ นั่นก่อน เดี๋ยวพี่นัทไปสำรวจก่อนกลัวรถติดหล่มนะคะ เพราะว่าเคยเจอบ่อยแล้ว
ตำรวจกันครับ
ผ่านมาแล้วสบายๆชิลๆนะคะคุณผู้ชม ตรงไปอีกนิดเดียวเดี๋ยวก็จะถึงที่ดินเราแล้วนะคะ แถวนี้เขาจะมีบริษัทฟาร์มโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะ ว้าว ตรงนี้เขาปลูกข้าวโพดนะคะ นี่ตรงนี้เขาปลูกข้าวโพด สวยงามมากๆเลย เราก็ใช้ถนนเส้นนี้นะคะคุณผู้ชมเชื่อมต่อจากถนนสุรนารายณ์แล้วมาเป็นถนนคอนกรีตในหมู่บ้าน สิ้นสุดถนนคอนกรีตในหมู่บ้านก็เป็นถนนหินคลุกนะคะ ก็ยังถือว่าเป็นถนนหินคลุกตลอดเส้นทางอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปทางนู้นเขาเรียกว่าโคกหนองกระเสา เขาเรียกว่าโคกหนองกระเสาค่ะคุณผู้ชม อ่าแถวนี้ทำข้าวโพดแล้วก็ทำมันสำปะหลัง นะคะ โหแถวนี้เขาทำเยอะ มีเจ้าของหมดเลยนะคะคุณผู้ชม ทางก็แฉะบ้างเล็กน้อย เพราะว่าหน้าฝนนะคะคุณผู้ชม ก็เป็นทางเข้าไร่เข้าเข้าสวนเข้านา ประมาณนี้ก็ถือว่าสะดวกแล้วนะคะ แล้วราคาเราก็ขายถูกมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นโฉนดคุดแดงทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้แหม่มกำลังจะพาลูกค้าไปชมที่ดิน เนื้อที่ หก ไร่นะคะ บ้านเอ่อจะอยู่ใกล้บ้านด่านจากบ้านหลักร้อยนะคะ บ้านดอนค่ะ เขาเรียกว่าโคกหนองกระเสาตำบลกำปังอำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ วายหมา นายนมาเฉียว หมาเขาเรียกว่าหมาเฝ้าสวนจะประมาณนี้ โอ้โห แถวนี้เป็นไร่ข้าวโพดนะคะ เป็นไร่ข้าวโพด
ข้างหลังเด้งนะ
รถสั่นสะเทือนเล็กน้อยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ อีกอึด